สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน 2566 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้วค่ะ วันนี้มาอยู่ข้างทางค่ะทุกคน มาเดินจะไปดูกระเทียม <laughs> ไปดูดอกกระเทียม แล้วทีนี้ไปดูแล้วว่า ป่ากระเทียมนะมันรกมากเลย แม่รินเลยไม่กล้าเข้าไปค่ะ ก็เลยถอยกลับนะ แล้วก็มาเจอไอ้นี่ค่ะ ตำลึงเนี่ย ตำลึงฝรั่ง ข้างริมรั้วข้างทาง เลยเก็บเอาซะหน่อยค่ะทุกคน เอาไปผัด ผัดหรือไม่ก็จิ้ม ลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ นี่ยอดงามๆอวบๆเลย เมื่อกี้เดินผ่านมาทางโน้นก็มีรอยคนเก็บอยู่นะนิดนึง ไม่แน่ใจว่าฝรั่งเขาเองเขาก็กินกันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันมีรอยคนเด็ดอยู่ค่ะ อากาศวันนี้ดีนะ มีแดดออกมา แล้วก็มีลมพัดเบาๆค่ะ ไม่ร้อนมาก แล้วตรงที่แม่รินอยู่นี้ก็คือมันจะเป็นข้างทางรถไฟนะคะทุกคน แล้วตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาเอาเศษไม้เศษอะไรมาทิ้งข้างใน แล้วเขาก็ทำรั้วไว้นะ แล้วต้นอันนี้มันเกิดอยู่ข้างรั้วนี่ค่ะ เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวนะ เก็บซะเลย นี่ เดี๋ยวค่อยเก็บตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวค่อยจะไปดูดอกกระเทียมที่อีกป่าหนึ่งค่ะ นี่นะทุกคน Luppolo นะคะ มันก็จะประมาณนี้นะ ใบมันจะ ก้านนี่มันจะหยาบๆนะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเนาะ บอกว่ามันก้านมันหยาบ มันเหนียวๆ มันสากๆนะ แต่ว่าเวลาเราเคี้ยวไปเนี่ยมันจะนุ่มๆเหมือนฟองเบียร์เลยค่ะ โอ้ยนี่ แต่ตรงเนี้ยใบมันจะแตก มันแบบว่า แทนที่ยอดมันจะขึ้นมาเยอะเป็นยอดๆเลยเนาะ แต่ว่าใบมันแตกออกนี่ค่ะ หมดแล้วตรงนี้ เดี๋ยวก็จะไปเดินเลาะดูตรงนี้อีกเผื่อจะมี เนี่ยค่ะ มันจะเลื้อยขึ้นมาตามไอ้เนี่ย ตามลวดตะข่ายนี่ค่ะ นี่นะ นี่ อุ้ย นี่ อุ้ย นี่ค่ะ อันนี้มีเหมือนกับแบบรอยคนเขาเก็บไปแล้วอะ เนี่ยมันมีเหมือนกับรอยเด็ดไปแล้วค่ะทุกคน ฝรั่งเขากินด้วยใช่ไหม เสียงอะไรก็ไม่รู้ จะเข้าไปเก็บดอกกระเทียมก็ ป่ามันรกแล้วเรามาคนเดียวเราก็ไม่กล้าเข้า อุ๊ยยอดนี้ใหญ่มาก นี่ นี่ยอดนี้อวบเลยค่ะ อวบอ้วนเลย อวบเหมือนคนเก็บเลย ดูสิ นี่มันก็จะเหนียวๆหยาบๆแบบ ติดเสื้อเลยค่ะ ติดเสื้อเลยนะ นี่ เดี๋ยวเก็บตรงนี้เสร็จเดี๋ยวแม่ลินก็จะไปซื้อ ผักไปปลูกในสวนค่ะ เลยไปซื้อผักแล้วก็ ซื้อกับข้าวด้วย <laughs> ไม่ได้ลงมาเข้าในเมืองนานแล้วค่ะ อันนี้ไปช้อปปิ้งซะหน่อย เนี่ยมันมีรอยเด็ดอะ คิดว่าไม่รู้ใครเด็ด อาจจะมีฝรั่งบางคนที่เขากินก็ได้นะ วันนั้นพี่สาวแฟนโทรมาเขาถามว่าเธอทำอะไรอยู่ก็เลยบอกว่า กำลังจะไปเก็บตำลึงฝรั่ง Luppolo ถามว่าแล้วเธอเอาทำอะไรกิน <laughs> บอกเอาไปเจียวใส่ไข่ <laughs> เราชอบกินผักป่าเนาะ มันก็แบบนี้แหละ นี่ เดี๋ยวคนอื่นมาเจอเขาก็จะบอกเหมือนพูดเหมือนเราแหละว่าใครมาเก็บ ใครมาเด็ดไปแล้วแบบนี้ นู่นข้างในนู่นก็ เยอะเลยนะ แต่เอาไม่ได้ เอาเก็บตามที่มัน ขึ้นตรงนี้ค่ะ นี่นะ เงียบนะที่นี่ ไม่มีคนเลยถ้า ไม่มีเสียงรถไฟนี่นะก็เงียบเลย อุ้ยอันนี้มันจะเลื้อยขึ้นนะคะทุกคน ตามลวดนี้นะ โอ้ย รอยคนเก็บไปแล้วอ่ะ เนี่ย มีอีกไหม เนี่ย ข้างในนู้นน่ะเยอะอยู่ เฉพาะขอบที่มันเลื้อยขึ้นตามนี้มันก็กินไม่หมดแล้วล่ะค่ะเนี่ย เราก็จะไปดูตรงป่านี่อีกนี่ค่ะทุกคนตรงนี้ได้ กำใหญ่ๆเลยนะเนี่ย มันก็จะเลื้อยตาม ขึ้นตามต้นไม้แบบนี้ค่ะก็มีนะ เดี๋ยวไปดู ที่อื่นด้วยค่ะ นี่ก็มาเจอผักเสี้ยนต่อนะคะทุกคนข้างๆทาง แต่ว่ามันในนี่แล้วอะ เนี่ยมันแก่แล้วมันติด เมล็ดติดฝักแล้วค่ะเนี่ย แต่ว่าถ้าเก็บใบข้างล่างมันล่ะ มันจะเก็บใบข้างล่าง แล้วก็ปล่อยให้ดอกมันนี่ติดฝักไป เราเอาใบเฉพาะใบ ไปใส่อ่อม เนี่ย ใบล่างๆแบบนี้ค่ะกินได้อยู่นะ เป็นลวกเดี๋ยวมันก็อ่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ ผักเสี้ยนนะคะทุกคน ยอดมันไม่เอาเพราะว่าเอาไว้ให้มัน แตกขยายพันธุ์ต่อไปค่ะเนี่ยเอาแค่นี้ กำเล็กๆเดี๋ยวก็ไปเก็บต้นอื่นอีกค่ะทุกคน ไป เดินทางกันต่อรถอยู่ข้างหน้าโน่นค่ะ ยอดนี้อวบมากค่ะทุกคน ดูสิ นี่ อยู่ข้างทาง <laughs> ตรงนี้เป็นถนนค่ะ ดีนะวันนี้ไม่มีคนมาเดิน เนี่ยไอ้ต้นที่มันใหญ่ๆอวบๆนี่ค่ะมันจะเลื้อยขึ้นไปข้างบนนู่น อยู่ตรงปลายนู่นน่ะ เอาไม่ถึง แต่ว่ามันอวบมากเลย ไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างนี่ก็คือยอดที่มันผอมๆที่เราเอาได้มันอยู่ข้างล่างเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น ดอกแคนะคะดอกแคฝรั่งกำลังแตกยอดนะเนี่ย แต่ยังไม่แตกยังไม่ติดดอกค่ะ เนี่ย ยังไม่มีดอกนะ อีกสักประมาณเดือนหน้าน่าจะ โอเคอยู่ ตรงนี้ก็มีค่ะตำลึง โอ้ย หนาม นี่ โน่นข้างใน แต่ไม่อยากเข้าเพราะว่ามันรกเลย นี่ค่ะ ชูคอเนี่ยขึ้นมาเลยนะ เนี่ย เนี่ย นู่น นี่ มีอีกไหม อ่อนๆนะ อุ้ยยอดนั้น ทุกคนดูยอดนี้ค่ะ อวบมากเลย นี่ นี่ เสียงหมาเห่านะ อยู่ตรงโน้นมีคนเขาทำเลี้ยงผึ้งอะค่ะ ตรงโน้น มีอีกยอดหนึ่ง นี่ อวบๆ นี่ ทุกคนดูนะคะว่าตรงนี้มันจับ มันเกี่ยวกันนะ ดูสิ เนี่ย สี่ยอดเลย แล้วก็เด็ดกึกตรงนี้เลยค่ะ เนี่ย เยอะเลย บางทีก็จะขึ้นกันเกี่ยวพันกันขึ้นมานะ ตรงนี้เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่ามันอยู่ข้างใน แล้วหนามมันเยอะ อันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่อะไรละ ไม่สาก ไม่ใช่นะคะ ผักบุ้ง ไอ้ผักตำลึงเนี่ย Luppolo เนี่ยมันต้องสากๆนะคะทุกคน ลองเอาจับใส่เสื้อแบบนี้นะ มันจะติดเลยนะ ถ้าเราเอาติดกับแขนเสื้อแบบเนี้ย